ไปดูอีกหนึ่งแนวทางการแก้ไขปัญหาระดับชาติค่ะ คุณอาฮามัดรอดี คือการแก้ไขในการกำจัดปลาหมอคางดำในพื้นที่ค่ะ
ครับ
โดยรักษาการว่าการการยางแห่งประเทศไทยได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจเกษตรกรมอบน้ำหมักชีวภาพปลาหมอคางดำเพิ่มการเจริญ และผลผลิตยางพาราและทุเรียนเพื่อแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติค่ะ นายสุขทัศน์ต่างวิริยกุลรักษาการผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยพร้อมคณะได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้สวนทุเรียนสายพันธุ์โนนทรายขาวของนายเลื่อยและนางพยอม อภิวัฒนางกูล มูลนิธิอนุรักษ์พันธุกรรมพืชสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หมู่ที่สามตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี และเยี่ยมชมสวนทุเรียนทรายขาวปะกามะหมู่ที่สี่ตำบลทรายขาวพร้อมชิมทุเรียนทรายขาวในแปลงและมอบรองเท้าบูทยางพาราและน้ำหมักชีวภาพปลาหมอคางดำเพิ่มการเจริญและผลผลิตยางพาราและทุเรียนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ค่ะโดยทางรักษาการผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยกล่าวด้วยค่ะว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้ได้รับนโยบายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าให้ช่วยแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติโดยทุกภาคส่วนนั้นได้ร่วมมือกันแก้ไขปัญหาการยางแห่งประเทศไทยจึงได้จัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งโดยบอร์ดให้ความเห็นชอบ ห้าสิบ ล้านบาทใช้เงินส่วนนี้ในการรับซื้อปลาหมอคางดำจากพี่น้องประชาชนทั่วไปกิโลกรัมละสิบห้าบาทจำหน่ายให้กับแพที่ขึ้นทะเบียนกับกรมประมงและพื้นที่ที่มีการระบาดใน สิบ จังหวัดหลังจากรับซื้อจะมีการบริหารจัดการกิโลกรัมละ ห้า บาทให้กับแพที่รับซื้อส่งต่อให้กับหมอดินอาสากรมพัฒนาที่ดินนำไปผลิตน้ำหมักชีวภาพปลาหมอคางดำต่อไปทั้งนี้การยางแห่งประเทศไทยได้นำน้ำหมักชีวภาพนี้ได้มาส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรในสวนยางเพื่อเพิ่มการเจริญและผลผลิตยางพาราและทุเรียนค่ะ